สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ป๊อกกี้มีแต่ให้
นี่ วันนี้นี่อาจจะดูแบบแปลกๆสักนิดนึงนะเพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันเราก็ไม่เคยมาที่นี่นะฮะ
ใช่เรามาบุกกันที่ตลาดสามย่านนะคะ
ที่นี่นี่เป็น
วันนี้เราจะมาบุกแผงหมูผลไม้แผงไก่แผงปลาเราจะมาถามว่าเขาเนี่ยจะสามารถตอบคำถามของเราได้หรือไม่ใช่
ถ้าคุณตอบคำถามถูกคุณก็เอาไปเลยครับ
1,000 บาท
น่าโอเคไป
ให้มันรวมไป
เหมือนแบบว่าเขาต้องแบบมีรูปทุกคนเลยอะที่มีรูป
ดี
ทุกคนนี่คือเป็นรูปเจ้าของร้านนะครับ เป็นเจ้าของใช่ไหมต้องเป็นเจ้าของของล็อกนี้อะไรอย่างนี้อ๋อโอเค ขอบคุณครับ โอ้ย
ค่ะ
โอ้ยสมพรปากครับพี่
กินไม่เป็นเนาะจริงเหรอ กินไม่เป็นนะไม่กล้ากินน่ะเขาบอกว่ากินลิ้นเป็ดไหม
อะไรอะครับพี่
ฝากสองตัวเล็กด้วย
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
อร่อยจริงๆนะ
ยูกล้ากินเปล่า
เออกล้ากินเปล่าอ่ะลองเป็ด
กล้ากินเปล่าลิ้นเป็ดเฮ้ย
ไปดูติดตามอยู
โอ้ยขอบคุณ
โอ้ขอบ
่
มากเลยค่ะ
คุณครับ ลิ้นเป็ดพี่ดูรายการผมเหรอ
ทุกตอนเลยดูกับแม่
จริงหรือเปล่า
อ้าว
อ้าวงั้นมาเลย
มา งั้นผมเจอแล้วผมเจอเหยื่อผมแล้ว
นี่ไงพี่ให้เราเราก็จะให้พี่คืน
พี่จะให้ลิ้นเป็ดผมอย่างเดียวไม่ได้เราจะมาเล่นเกมกัน
ถ้าพี่ตอบคำถามถูกรับไปเลย 1,000 บาท
นี่
มา
พี่ดูจริงหรือเปล่า
จริงจะโกหกทำไม
พี่ดูอะไรบ้างพี่ดูอะไรบ้าง
ชอบดูสองตัวแสบ
อ๋อ
ในของว่าไปเที่ยว Walking on the Run อะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
อ๋อ
ส่วนมากดูผ่านโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยเหรอคะ
ทางทีวีเลยจอใหญ่เลย
โอ้
โอ้โห
ยจริงจังเลย
โอเค
ทำไมมือถือ
อ่ะ
ถ้าพี่เป็นตัวจริงพี่บอกพี่ดูขนาดนี้ยังไงพี่ก็ต้องตอบได้
ใช่
พร้อมนะครับ
ค่ะค่ะ
คำถามก็คือรายการของเราเนี่ย ในช่องนี้ก็มีแบบเยอะแยะมากมายนะพี่
ใช่
เออ
แต่รายการที่เราเริ่มต้นมาเป็นอันแรกเลยที่เราทำขึ้นมาเนี่ยคือ Pocky on the Run
เออ
พี่เคยดูไหม
ใช่
ใช่
ใช่เออ
แต่นั่นไม่ใช่คำถาม
อ๋อ
ใช่ คำถามคือ Pocky on the Run เนี่ยออกอากาศวันเสาร์ หรือวันอาทิตย์
เราปล่อยคลิปวันแรกเนี่ยวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
วัน อาทิตย์
ชัวร์หรือเปล่า
ให้เวลา ชัวร์ไหม
ชัวร์
ยังเปลี่ยนทันนะถ้าพี่อยากจะเปลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เวลาคิดให้เวลาคิดไม่ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นั่นน่ะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ขอวันอาทิตย์เป็น
มั่นใจ มั่นใจนะ
คำตอบที่
ที่
ถูก
ถูกต้อง โอ้ ขอบคุณสำหรับ ลิ้นเป็ดครับพี่
ลิ้นเป็ดด้วย
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะโอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคมาเราผ่านลิ้นเป็ดแล้วเราอาหารของคาวแล้วผมว่าต้องไปของหวานบ้าง
ใช่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะขอซื้อลูกไหน
ลูกไหนนะคะ
แต่
ไหนอะคะลูกไหนไหนอะคะไหน
โอเค
เดี๋ยวเราจ่ายให้เขาก่อนแล้วเดี๋ยวเราดูซิว่าพี่อันนี้ค่าลูกไหนอะ400แต่พี่อยากได้เงินเพิ่มเปล่าเนี่ยพี่ขาแต่เนี่ยอุดหนุนแค่400อ่ะไม่พอสิพี่อยากเล่นเกมกับเราไหมล่ะได้ค่ะถ้าพี่ตอบได้อ่ะรับไปเลย 1,000 บาทเอ้ยเล่นไหมคะเล่นไหมคะอย่างแรกก่อนถ้าพี่ตอบได้นะพี่เอาไปเลย 1,000 พี่ไม่ต้องเอาผลไม้อะไรมาแลกทั้งสิ้นหนูให้เลยเป็นเหมือนแบบขวัญถุงวันนี้พี่จะได้ขายดี
เดี๋ยวนะผมขอนอกเรื่องพี่เป็นผัวเมียกันป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคแค่อยากรู้เท่านั้นเอง
นี่ผัวเมียใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พี่ก็ผมเป็นผัวเมียกันใช่ใช่พี่เคยดูเห็นพวกลูกๆผมไหม
เห็นค่ะ
พี่เห็นที่ไหนครับ
โฆษณาทีวี
โฆษณาทีวี
ช่อง YouTube
อ๋อโอเคอย่างนี้
มีเค้าโครงแล้ว
อย่างนี้มันง่ายมากสำหรับพี่พร้อมนะครับ
ครับผม
คำถามคือตอนเนี้ยลูกของผมเนี่ยมีช่อง
เป็นของตัวเอง
YouTube ของเขาเป็นของตัวเองแล้วนะครับซึ่งช่องนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไร
ระหว่าง
Mika Mia The Twins กับช่องน้องแฝด
น้องแฝด
ไม่นี่เขาส่ายหน้าแล้วเขาบอกไม่ใช่
ให้เวลานึก
เขาส่ายหน้าแล้วให้นึก
โอเค
ช่องน้อง Mika Mia The Twins
Mika Mia The
Twins
พี่สามีบอก Mika Mia The Twins พี่ภรรยาบอกช่องน้องแฝด
พี่จะเชื่อเขาหรือไม่
จะเชื่อใคร
เชื่อเขา
พี่เชื่อเขามาตลอดไหม
เชื่อบางครั้ง
โอเค โอเคมั่นใจนะพี่ผิดก็ผิดผิดก็ผิดไม่เป็นไรแต่พี่มั่นใจถ้าพี่มั่นใจเอาไปเลย 1,000 บาทถูกต้อง โอ้โห
ลูกต้องอันดับหนึ่งมีอะไรแล้วแต่เราจะเอาลูกขึ้นมาตั้ง
อ๋อ
มีเหตุผล
มีเหตุผลว่าลูกต้องมาอันดับหนึ่ง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเชื่อผัวมีชัยไปกว่าครึ่ง
อันนี้ได้คนเดียวนะไม่ต้องนะ
โอเค
โอเควันนี้ก็เรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับ
กด Subscribe กดกระดิ่งกด See First ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับส่วนใครเนี่ยที่อยากจะดูมาร์กี้กินลิ้นเป็ดเนี่ยนะฮะช่วยคอมเมนต์มาแชร์ถ้าวิดีโอคลิปนี้นะฮะถ้าไลค์เกิน 10,000 ไลค์นะครับคลิปนี้นะครับมาร์กี้จะกินลิ้นเป็ดโชว์ให้ดูเราจะได้เห็นดาราสายฝรั่งเนี่ยกินลิ้นเป็ดกับเขาสักทีนะฮะ
อย่าแกล้ง
กดกันมาเยอะๆนะกดกันมาเยอะๆนะ
อย่าแกล้ง
โอเคไปละบาย